สวัสดีครับท่านผู้ชมผมโด่งสาธรพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคราวนี้ผมมีหัวข้อดีๆที่อยากจะแบ่งปันนะครับหัวข้อนี้คือพลิกชีวิตด้วยอุดมการณ์แห่งชีวิตนะครับ ก็ผมเคยพูดหัวข้อนี้ไป น่าจะร่วมเกือบ2ปีแล้วมั้งครับเมื่อปี61แล้วมั้งครับนะฮะก็คล้ายๆกันวันนี้กลับมาเล่าใหม่นะครับสั้นๆนะครับในหัวข้ออีกครั้งหนึ่งนะครับพลิกชีวิตด้วยอุดมการณ์แห่งชีวิตนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างตัวผมเองเลยแล้วกันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์นะครับก็ผมมีอุดมการณ์แห่งชีวิตนะครับอุดมการณ์ของผมเนี่ยนะครับมีอยู่3ข้อนะครับ อุดมการณ์แห่งชีวิตมีอยู่3ข้อของผมนะครับข้อที่1คือผมเป็นคน กตัญญู นะครับกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ ผู้มีพระและก็ผู้มีพระคุณของผมทุกคนนะฮะผู้มีพระคุณของผมก็อาจจะหมายถึง นะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือนะครับนะฮะแล้วก็หมายถึงครูบาอาจารย์นะครับแน่นอนครับอันดับหนึ่งก็คือคุณพ่อคุณแม่ของผมแม่ผมเตี่ยผมนะครับนี่คือข้อที่1นะครับกตัญญูกตเวทิตานะครับข้อที่2ครับผมมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมยึดถือมาตลอดนะครับความซื่อสัตย์สุจริตนะครับต่อทุกๆคนแล้วก็ต่อธุรกิจของตัวเองด้วยนะครับต่อเครดิตของตัวเองด้วยนะครับและข้อที่3ข้อสุดท้ายคือผมรักษาคำมั่นสัญญานะครับอันนี้เป็นข้อที่3นะครับเพราะฉะนั้นผมมี3ข้อข้อที่1กตัญญูข้อที่2ซื่อสัตย์สุจริตข้อที่3รักษาคำมั่นสัญญาและด้วยอุดมการณ์แห่งชีวิตของผม3ข้อนี้นะครับทำให้ผมเนี่ย มีพลังของชีวิตมีพลังยังไงครับ ด้วย3ข้อนี้ บทสรุปของ3ข้อนี้ทำให้ผมเชื่อมั่นว่าผมเป็นคนดีนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าผมเป็นคนดี นะครับและผมเชื่อว่าคนดีอย่างเนี้ยอย่างผมเนี่ย ด้วยคุณสมบัติข้อนี้3ข้อนี้ด้วยอุดมการณ์3ข้อนี้ สามารถที่จะทำให้ผมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าผมเป็นคนดีมีอุดมการณ์3ข้อนี้ผมสามารถประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับทุกๆครั้งนะครับที่ผม อย่าบอกว่าทุกๆครั้งเลยดีกว่านะฮะต้องบอกว่าหลายๆครั้งเลยนะในชีวิตที่ผ่านมาจนอายุเกือบ60เนี่ย นับครั้งไม่ถ้วนที่ผม สูญเสียกำลังใจสูญเสียความเชื่อมั่นในตนเองนะครับท้อแท้เหนื่อยหน่ายผิดหวังกับชีวิตของตัวเองนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ได้แตกต่างไปจากท่านผู้ชมทุกท่านนะที่อาจจะกำลังแย่ในตอนนี้นะครับแต่ทุกครั้งที่ผม ล้มลงนะฮะ แล้วทุกครั้งที่ผมเจ๊งบมลงละลายเป็นหนี้70ล้านในยุคต้มยำกุ้ง นะครับทุกครั้งที่ผมหมดกำลังใจอย่างที่ผมกล่าวมาท้อแท้กับชีวิตนะครับเหนื่อยหน่ายสิ้นหวังนะครับหมดกำลังใจนะฮะผมจะกลับมาคิดถึงอุดมการณ์แห่งชีวิต3ข้อนี้นะครับและ3ข้อนี้เป็นบทสรุปที่ว่าเฮ้ย กูก็เป็นคนดีคนหนึ่งนี่ว่ะ แล้ว ในเมื่อกูเป็นคนดีนะกูต้องสามารถประสบความสำเร็จได้ คนอย่างกูเว้ยดีพอที่จะประสบความสำเร็จนะครับ นะก็หวังว่านะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟังอุดมการณ์แห่งชีวิตที่จะพลิกชีวิตของท่านได้นะครับ โดยเอาตัวอย่างจาก อย่างผมไปใช้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่เป็นประโยชน์มากหรือน้อยแค่ไหนต่อท่านผู้ชมนะครับขอให้ท่านหาอุดมการณ์แห่งชีวิตของท่านนะฮะแล้วนำอุดมการณ์ ของท่านเหล่านั้นนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ย กู คนอย่างกูดีพอที่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนถึงมันจะไม่ใช่วันนี้แต่วันหน้าต้องเป็นวันของกูอย่างแน่นอนนะครับชอบ กดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยครับ FC ครับพี่โด่ง FC ครับอาจารย์โด่งสู้ๆกันครับเราจะประสบความสำเร็จร่วมกันเป็นกำลังใจไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับสู้ๆครับสวัสดีครับ